สวัสดีค่ะ อยู่กับจาดีในรายการ Chef Dee Design by เลอแปงค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องใยไหมชินาดาดีอนุพงศ์พิชาติค่ะ
น้องใยไหมกลับมาอีกแล้วค่ะ รอบนี้
ค่ะ
สูงขึ้นแล้วก็สวยขึ้นเป็นสาวแล้วด้วย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ตอนแรกสูงเท่านี้เองเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้สูงขึ้นมาเกือบเท่าจาดีแล้วค่ะ น้องใยไหมค่ะอายุเท่าไหร่แล้วเอ่ย
อายุ 11 แล้วค่ะ
11แล้ว แล้วเรียนอยู่ชั้นไหนคะ
อยู่ชั้นป .6 ค่ะ
ป.6 แล้วด้วย น้องใยไหมคะกลับมารอบนี้มีอะไรพี่ช่วยคะ
ค่ะรอบนี้นะคะใหม่ก็มี นี่เลยค่ะ วันนี้นะคะใหม่มีเลอแปงโกพรีเมียมเบรด
น้องใยไหมก็มีขนมปังมาให้จาดีวันนี้แล้วค่ะ แล้วก็วันนี้จาดีมีสตรอเบอรี่ เพราะฉะนั้นจะเอาทั้งสตรอเบอรี่แล้วก็ขนมปังค่ะมารวมกันเป็นเมนูนี้เลยค่ะ สตรอเบอรี่ชีส
ชีสเบรด
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวก่อนอื่นค่ะ เราจะต้องมาดีไซน์วาดรูปกันก่อนจำได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ
ใยไหมนะคะชอบขั้นตอนนี้มากเลยค่ะเพราะเราเนี่ยจะได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์สามารถดีไซน์ขนมที่เราจะทำออกมาได้
ใช่เลยค่ะ การออกแบบดีไซน์เนี่ยทำให้ขนมออกมาสวยมากขึ้นด้วยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยไหมคะ
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เย
เก่งมาก้ค่ะ
สตรอเบอรี่ชีสเบรด สิ่งที่ต้องมีสำหรับแต่งหน้าขนมในวันนี้ก็คือวิปปิ้งครีมค่ะ สตรอเบอรี่ค่ะ น้ำเลมอนค่ะ ครีมชีส ที่ปิ้งขนมปังค่ะ ชามผสม ตะกร้อค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเลอแปงโกพรีเมียมเบรด
ขั้นตอนแรกเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องแกะขนมปังก่อนเลยน้องใยไหมคะช่วยพี่จาดีค่ะ
นี่ค่ะได้เลยค่ะ นี่ได้แล้ว
ใช่
อย่างสวย
แกะง่ายมาก น้องใยไหมรู้ไหมคะว่าขนมปังเลอแปงโกพรีเมียมเบรดเนี่ยค่ะ ดียังไง
เลอแปงโกขอเสนอ สูตรลับขนมปังชนิดแผ่นพรีเมียมเบรดนุ่มเหนือระดับแบบฉบับตำนานญี่ปุ่น ณ เมืองโกเบ น้อยคนนักที่จะทราบว่าเป็นเมืองแห่งตำนานเบเกอรี่ ทั้งสูตรและเคล็ดลับต่างๆ ได้ถูกส่งผ่านกันมาจากรุ่นสู่รุ่น สูตรและเคล็ดลับการทำขนมปังถุงนี้ พัฒนามาจากกูรูเบเกอรี่ชาวญี่ปุ่นมิสเตอร์อิชิกาวะมิซุโอะโอโอโอ กับประสบการณ์การทำขนมปังกว่า 50 ปี ด้วยเทคนิค Optimized Fermentation ที่ยกระดับขนมปังให้ได้เนื้อฟูเนียนนุ่ม กลิ่นหอม อร่อย พร้อมทั้งใส่ใจในคุณภาพ โดยใช้แป้งสาลีไม่ฟอกขาว 100% คอเลสเตอรอล 0% ปราศจากไขมันทรานส์ ไม่เจือสีสังเคราะห์และไม่แต่งกลิ่นสังเคราะห์ ด้วยความเชื่อที่ว่าขนมปังที่ผมทำผมต้องมั่นใจ ที่จะให้ทุกคนได้ทานอย่างอร่อย เหมือนทำให้คนในครอบครัวผมทาน เลอแปงโกพรีเมียมเบรดนุ่มเหนือระดับแบบฉบับตำนานญี่ปุ่น
ว้าว
ขั้นตอนแรกเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ครีมชีสก่อนเลย เทลงมาเลยค่ะยายไหม
นี่
เอานี้ใช่ไหมคะนั่นแหละหมดเลยค่ะ
ใช่ไหมคะ
แล้วเดี๋ยวเราจะบี้ครีมชีสกันให้กลายเป็นแบบครีมครีมเลย นี่
ตู้หู
ตู้หู <laughs> ตู้หูชอบมันน่ารัก นี่ประมาณนี้ ไหนพี่ขอดูหน่อยค่ะ พี่ว่าได้แล้วล่ะ
นี่คะ
เป็นครีมครีมนั่นแหละ ประมาณนี้ค่ะ ได้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนที่2กัน ขั้นตอนต่อไปค่ะ จะเป็นวิปปิ้งครีมเนี่ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะตีกันให้จนกลายเป็นวิปครีมตั้งยอดเลยค่ะ วิปครีมเย็นๆเนี่ยแหละ
เย็นมาก
ใช่ เย็นมาก แล้วก็ตีเขาให้กลายเป็น ขึ้นเลย นั่นแหละ เขาจะเริ่มมีฟองอากาศแล้ว เห็นปะ เห็นปะ มีฟองอากาศแล้ว เหมือนการอัดอากาศเข้าไปอะค่ะ แล้วครีมเขาจะขึ้น
อีกนิดเดียว
เหนื่อยไหมคะ โอ้ย พี่ว่าได้แล้วล่ะ ขอพี่ดูหน่อย เขาตั้งยอดหรือยังคะ ว้าว ใช่แล้ว อย่างเงี้ยแหละ เรียกว่าตั้งยอดค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ จะเอาวิปปิ้งครีมที่ตีขึ้นมาฟูแล้วใส่ลงมาในนี้เลย หมดเลยนะ ต่อไปก็คนเขาให้เข้ากันค่ะ จะให้ดูค่ะ ตอนนี้เขาก็เข้ากันแล้วล่ะออกมาเป็นครีมครีมชีสแบบนี้
นี่เลย
ขั้นตอนต่อไปค่ะ จะใส่เป็นน้ำเลมอนลงไปค่ะ อันนี้ก็ปริมาณตามชอบได้เลยค่ะ ใครชอบเปรี้ยวมาก เปรี้ยวน้อยก็ใส่ได้เลย พี่เทให้ อุ๊ย แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ น้องแงง
อ่อนหน่อย นี
อันนี้ค่่ะ ครีมชีสเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ที่มีส่วนผสมอยู่
ค่ะ
3 อย่างเนาะมีเป็นครีมชีสค่ะ
น้ำเลมอน
แล้วก็มีเป็นวิปครีม แล้วก็มีเป็นน้ำเลมอนค่ะ 3 อย่างคนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ถุงบีบอย่างนี้เลย
นี่เล ย
หัวบีบก็แล้วแต่เลยค่ะ จะชอบเป็นหัวบีบหยักๆเหมือนที่จาดีใช้อันนี้เป็นหัวบีบดาวเบอร์ 9 หรือจะเป็นหัวบีบกลมยังไงก็ได้เลยค่ะ create ตามชอบเลย ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะมาปิ้งขนมปังกัน กดฮึบ เยี่ยม โอ้ ว้าว ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะมาผ่าครึ่งกันค่ะ
เย้ เย้
ค่ะ
ของเขาดีจริงๆนะคะกรอบกรอบ หอมด้วย
ต่อไปค่ะ เราจะมา บีบครีมกัน ต่อไปค่ะก็ใส่สตรอเบอรี่หั่นใส่ลงไปได้เลย ก่อนที่จะใส่ชิ้นด้านบนค่ะ จะบีบครีมนิดนึงเขาจะได้แบบว่าไม่ขยับเขยื้อนไปไหน แล้วก็ขนมปังอีกหนึ่งชิ้นแปะข้างบนได้เลย โอเคยังเข้าไหมคะ คล้ายๆนะ โอเค เยี่ยม ต่อไปก็จะบีบครีมข้างบนเป็นดอทเหมือนกันนะคะ โอเค ใช่แล้ว แล้วก็วางสตรอเบอรี่เลยค่ะ
ด้วย advance มาก
<laughs> น้องท่า advance มาก ใช่แล้ว นั่นแหละ <laughs> มาที่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ เราจะมาตกแต่งกันด้วยน้ำตาลไอซิ่งเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ใส่ตรงที่ร่อนเลย แล้วก็น้องใยไหม ลุยเลยค่ะ นั่นแหละ แล้วก็ทั่วๆได้เลยค่ะ แล้วล่ะ
นะคะ
โอเค นี่เลยค่ะ เย้
เย้
เสร็จแล้วค่ะ ไหนน้องใยไหมเราเอารูปที่เราสเก็ตไว้เมื่อกี้มาดูกันค่ะ เหมือนไหมเอ่ย
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ เหมือนไหมคะที่เราสเก็ตไว้
เหมือนมากเลยค่ะพี่จาดี
ค่อยๆรักไปนานๆให้ความหวานหล่อเลี้ยงในใจไปทุกวัน ให้มันหอมอบอวลเป็น
น้องใยไหมวันนี้เก่งมากเลยค่ะ ฝีมือไม่ตกเลยค่ะ ที่แล้วมาเก่งยังไงนะคะวันนี้เก่งขึ้นกว่าอีกค่ะ
พี่ไหมขอบคุณพี่จาดีมากเลยนะคะ ที่สอนให้ไหมทำเมนูสตรอเบอรี่ชีสเบรดค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเมนูนี้ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ ถ้าน้องใยไหมทำได้เพื่อนๆที่บ้านทุกคนก็ต้องทำได้เหมือนกันใช่ไหมคะ สำหรับเมนูสตรอเบอรี่ชีสเบรดนะคะ ถ้าใครดูแล้วจะเอาเมนูนี้ไปทำขายก็ได้เลยนะคะ
ง่ายมากๆเลยค่ะ
วันนี้จาดีต้องขอขอบคุณน้องใยไหมมากนะคะ ที่มาเป็นผู้ช่วยคนเก่งจาดีวันนี้ค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ต้องขอขอบคุณเลอแปงโกพรีเมียมเบรดค่ะ ความนุ่มเหนือระดับแบบฉบับตำนานญี่ปุ่น
ค่อยๆรักไปนานๆให้ความหวานห หล่อเลี้ยงในใจไปทุกวัน ให้มันหอมอบอวลเป็นของกันและกัน แม้วันหนึ่งต้องไกลกัน แต่ฉันก็มั่นใจในรักเรา ดาดาบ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 า